สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเครื่องเรานะครับพร้อมเรียนในหลักสูตร Angular บวก ASP.NET Core บวก Docker หรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสที่การรันโปรเจกต์ของทางฝั่ง Angular และโปรเจกต์ของทางฝั่ง ASP.NET Core นะครับ ส่วน Docker ตรงนี้ผมมองเป็น optional นะครับ เราสามารถมาติดตั้งเสริมได้ในภายหลังนะครับ เพราะว่าช่วง สอง วันแรกนะ สองถึงสาม วันแรกเราจะโฟกัสที่การสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ยังไม่ได้มีการใช้พวก Docker เนี่ยเข้ามาจัดการนะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับนะครับ ผมก็จะทำการ new folder ที่ตรงหน้า desktop นะครับ ง่ายๆนี้เลย แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่า my demo แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมเปิดตัว วี เอส Code ขึ้นมานะครับ อพอเปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ ก็ drag folder นี้เข้ามานะครับ อ่าทีนี้นะครับก็มาที่เมนูบาร์ข้างบนของ วี เอส Code มันจะมี Terminal อยู่ ให้เลือกคำว่า New Terminal นะครับอ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะทำการ new project ฝั่ง Angular ก่อนนะครับคำสั่ง new ก็คือ ng new นะครับ ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมก็จะเป็น ng new แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ว่า front end นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบางทีนะครับ เครื่อง Windows อาจจะติดประเด็นเนื่องจากนะครับ มันจะไม่สามารถรันคำสั่ง ng new เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็น PowerShell อยู่ เราสามารถ select default shell ตรงนี้นะครับ ให้เป็น command line นะครับ พอเลือก command line เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปิดนะครับอ่าปิดโดยการกดลบตรงเนี้ย kill ทิ้ง แล้วก็มา terminal ใหม่ อันนี้สำหรับเครื่อง Windows นะครับ สมมุติพิมพ์คำว่า ng new ไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้ผมก็ ng new นะครับ ตามด้วยชื่อ front end อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครทั้ง Mac ทั้ง Windows นะครับทำไปแล้วนะครับเอ้ PowerShell ก็เซตไปแล้วนะครับ ให้เป็น command นะครับ ก็ไม่ได้ก็ลองมา make sure ก่อนว่านะครับ เราติดตั้งพวกคำสั่งของตัว ng เอ่อ Angular ซี แอล ไอ แล้วหรือยังนะครับอ่านี่ผมก็ถามว่ามันกำหนด routing แบบผม Y ไปก่อน แล้วตรงนี้ผมก็เลือกคำว่า C S และ Enter ครับอ่าจังหวะนี้มันก็จะทำการไปดาวน์โหลดนะครับ จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็จะกดมาที่ตัวบวก New Terminal นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ามันจะเป็นการเปิดมาอีก Windows หนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา New Project ในฝั่ง .NET Core นะครับคำสั่งก็คือ .NET New Web เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ขีด O นะครับ แล้วก็ผมตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า back end นะครับอ่าและ enter นะครับ อันนี้มันก็จะทำการ new project ในฝั่งตัว ASP.NET Core ขึ้นมานะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัว ฝั่งตัว Front End เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูก่อนนะครับ ก็คือที่ตรงแท็บนะครับของตัว Windows หนึ่ง นะครับ ตอนนี้มันก็สร้างมาแล้วนะครับ หลักการก็คือให้เรา ซี ดี เข้ามาที่ตัว Front End ตรงนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำสั่ง ซี ดี นะครับ แล้วก็ Front End นะครับอ่าแต่ต้อง make sure ก่อนว่าเราอยู่ที่ตัวโฟลเดอร์ my demo นะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับอ่าพอผม ซี ดี มาที่ Front End แล้วนะครับ ผมจะทำการทดสอบว่าผมรันโปรเจกต์ Angular ได้ป่ะก็คือ ng serve นะครับอ่าขีด o นะครับอ่าคำสั่ง ng serve คือคำสั่ง run ส่วนขีด o นะครับ เป็น option นะครับทำให้เราสามารถ open ได้นะครับ ขีด o ก็ย่อมาจาก open นั่นเองนะครับ มันจะเป็นการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ตรงนี้มันถามว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่อง analysis หรือเปล่านะครับ ให้กับทาง Google นะครับ ตรงนี้ผมกด N นะครับ และ Enter อ่าทีนี้นะครับไอ้โปรเจกต์ของตัว .NET Core นะครับ คือ ASP .NET Core เนี่ยที่เราสร้างมา backend ตรงเนี้ยเราสามารถ debug มันได้ เพราะมันเป็น C Sharp นะครับ ก็ตรงนี้นะครับนักเรียนจะต้องทำการติดตั้งตัว extension C Sharp ของ วี เอส Code ไว้นะครับ มันสามารถที่จะ debugging ได้นะครับ ทีนี้เมื่อมัน debugging ได้นะครับ เราก็จะทำการนะครับ อ่าตอนนี้มันเปิดตัว localhost สี่พันสอง มาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมรัน Angular ได้ปกติแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบทางฝั่ง backend บ้างนะครับ โดยเราจะรันโหมด debugging นะครับ ก็กดคลิกขวานะครับที่ตัว backend ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ open in terminal นะครับอ่ามันจะเปิดตัว path ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า code จุดครับ อ่าคำสั่งโค้ดจุดตรงนี้นะครับ เป็นคำสั่งเอาไว้สำหรับจัดการของตัว วี เอส Code นะครับ ถ้าใครพิมพ์ไม่ขึ้นนะครับอ่าสำหรับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง Mac นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า shell นะครับอ่าก็คือกด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาก่อนบนคีย์บอร์ด กด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมา แล้วพิมพ์คำว่า shell นะครับอ่ามันจะมีคำว่า shell command install code command import นะครับ อ่าตรงนี้ผมก็จะโค้ดจุดนะครับอ่ามันก็จะเป็นการเปิดโปรเจกต์ backend ขึ้นมานะครับพอเปิดโปรเจกต์ backend ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ไฟล์ C sharp สักไฟล์หนึ่งครับ อ่าผมก็จะพิมพ์อ่าผมก็จะจิ้มมาที่ startup dot cs นะครับ สังเกตว่าเดี๋ยวมันจะมีโฟลเดอร์ bin obj โผล่มานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีถามว่าเออคุณต้องการที่จะ add วี เอส Code หรือเปล่า ผมก็กด yes นะครับ ที่มันขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ เราต้อง make sure ก่อนว่าเราติดตั้งนะครับไอตัว C sharp extension บนของตัว วี เอส Code หรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็จะทำการทดสอบแล้วนะครับตอนนี้อย่างงง Windows นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Windows ของตัว Backend นะครับ มาที่เมนูบาร์ข้างบนมันจะมีคำว่า Run แล้วก็มี Start Debugging ครับกดเลยครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มันก็จะทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในโปรเจกต์ของตัว Web เอ พี ไอ ของตัว ASP.NET Core นะครับอ่าตอนนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่ามันจะขึ้น สี่ศูนย์สี่ นะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะติดเรื่องของตัว Secure นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันรันอยู่บน เอช ที ที พี เอส นะครับ มันจะไม่ Trust Browser ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราพิมพ์ตามนี้ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมใช้ .NET Core เป็นเวอร์ชันสาม นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Weather Forecast ครับผมจะพิมพ์นำร่องให้ดูก่อนนะครับหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกต้องนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเป็นโดเมน เอช ที ที พี เอส localhost นะครับ port ห้าพันหนึ่ง แล้วก็ weather slash weather forecast นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอ่ามันจะขึ้นมาเป็น JSON อย่างนี้นะครับ array นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าใครติดเรื่องของตัว เอช ที ที พี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเรากดคำว่าเขาเรียกว่ามันจะมีคำว่า show advanced แล้วก็ trust browser ไปก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวในหลักสูตรนะครับ ผมก็จะสอนวิธีการเขาเรียกว่า gen self cert นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือแค่ทดสอบก่อนว่ามันรันได้นะครับ ก็กดให้เบราว์เซอร์มัน trust ก่อนก็คือยอมรับความเสี่ยงก่อน ก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็กดให้เบราว์เซอร์มัน trust แค่นี้ก็ได้ครับอ่ะตอนนี้ผมได้ทั้ง ASP.NET Core นะครับ แล้วก็ได้ตัว Angular นะครับ ทีนี้ผมต้องสรุปก่อนนะครับ ฝั่ง Angular ผมเป็น Angular เก้า ส่วนฝั่ง ASP.NET Core ผมเป็นเวอร์ชันสาม นะครับ นะครับ ถึงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตรวจสอบนะครับว่าเครื่องเรานะครับ พร้อมที่จะเรียนเรียนในหลักสูตร Angular บวก ASP.NET Core บวก Docker หรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมลืมตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าใครนะครับ อ่า ลงโปรแกรมทุกๆอย่างครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการทดสอบนะครับ อ่า ไม่สมไม่ไม่สำเร็จสักทีนะครับ ก็ติดต่อมาที่บริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ก็คือเรามีเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะคอย support ให้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองทำเองก่อน เพราะว่าการที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเราเป็นนักพัฒนาเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราอาจจะย้ายเครื่องถูกต้องไหม เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเเราลองเล่นแบบนี้ เอ๊ะ มันติดแบบนี้ อ่า ลองทำดูดิอะไรประมาณเนี่ยนะครับ จะได้รู้แนว เพราะว่าขั้นตอน setup ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวติดต่อมาที่บริษัท โค้ดโมบาย นะครับ เราพร้อมที่จะ support นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ